ต้องยอมรับว่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ระลอก สาม ยังเล่นงานประเทศไทยอยู่ทุกรูปแบบ ไหนจะสารพัดเชื้อหลากหลายสายพันธุ์ที่หลุดเข้ามาในประเทศ อีกทั้งแผนการระดมฉีดวัคซีนให้ครอบคลุมทั่วประเทศ ก็ยังเพิ่งจะขยับเป็นรูปเป็นร่าง เร่งทยอยฉีดวัคซีนพื้นที่เสี่ยงๆ พื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด โดยรัฐบาลวางแผนดีเดย์ฉีดวัคซีนพร้อมๆกันเต็มรูปแบบทั่วประเทศคือวันที่ เจ็ด มิถุนายน อย่างไรก็ดี ระหว่างประชาชนทยอยลงทะเบียนและต่างกำลังเฝ้ารอความหวังจะได้ฉีดวัคซีน เจ้าไวรัสมรณะยังคงอาละวาดแพร่ระบาดไม่หยุด เพียงแค่สายพันธุ์อังกฤษ ระบาดตั้งแต่เดือนเมษายน ถึง ยี่สิบห้า พฤษภา เล่นงานทำให้มีผู้เสียชีวิตไปแล้ว แปดร้อยสามสิบสอง ราย ยอดติดเชื้อ หนึ่งแสนหกพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก ราย หายป่วยสะสม หกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด ราย ประเทศไทยยังไม่สามารถแก้ปัญหาเจ้าโควิด สิบเก้า เชื้อสายพันธุ์อังกฤษนี้ได้ คนในกรุงเทพก็ต้องมาผวา เมื่อตรวจพบกลุ่มคนงานก่อสร้าง บริเวณที่พักย่านหลักสี่ ติดเชื้อสายพันธุ์อินเดีย ทำให้ต้องมางัดมาตรการปูพรมตรวจเชื้อเชิงรุก ที่บ้านพักคนงานก่อสร้างทั่วกรุงเทพ และสั่งปิดแคมป์คนงานหลายจุดใหญ่ทั้งกทมและนนทบุรี เพื่อหาเร่งทางสกัดเชื้อสายพันธุ์อินเดีย เท่านั้นไม่พอยังพบเชื้อสายพันธุ์แอฟริกาใต้ อยู่ในพื้นที่ตำบลเกาะสะท้อน อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส ซึ่งเป็นเชื้อที่ใกล้เคียงกำลังแพร่ระบาดรุนแรงในประเทศมาเลเซีย โดยยอดวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม มีผู้เสียชีวิตรายใหม่ ทำสถิติสูงสุด หกสิบเอ็ด ราย รวมเสียชีวิต สองพันสามร้อยเก้า ราย ติดเชื้อรายใหม่ หกพันห้าร้อยเก้า ราย สะสมรวม ห้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อย ราย เรียกว่าในที่สุดเจ้าเชื้อโควิดสายพันธุ์แอฟริกาใต้ก็สามารถทะลวงด่านชายแดน ช่องธรรมชาติไทยมาเลเซีย ข้ามแม่น้ำแนวสุไหงโกลก ที่มีมากกว่า หนึ่งร้อย ช่องทาง ตั้งแต่อำเภอแว้ง จนถึงอำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส เข้ามาสู่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นที่เรียบร้อย ก่อนหน้านี้ ทีมข่าว Special Report เพิ่งจะนำเสนอรายงานว่า อย่ามองข้ามพื้นที่ชายแดนจังหวัดภาคใต้เด็ดขาด เนื่องจากสถานการณ์ในประเทศมาเลเซีย วิกฤตยิ่งกว่าประเทศไทย จนต้องล็อกดาวน์กันอีกระลอก กระทั่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยตรวจพบเชื้อสายพันธุ์แอฟริกาใต้ในพื้นที่ตำบลเกาะสะท้อน ตำบลไพวัน และตำบลสาราใหม่ อำเภอตากใบ ก่อนจะขยายวงกว้างไปตำบลบาและเหนือ อำเภอบาเจาะ และตำบลลิโก อำเภอสุไหงปาดี รวม สาม อำเภอในจังหวัดนราธิวาส พบผู้ติดเชื้อ ทำให้จำเป็นต้องสั่งเฝ้าระวังกลุ่มเสี่ยงอีกหลายร้อยคน ที่มีส่วนใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อ กำลังเร่งตรวจสอบผู้ติดเชื้อรายใหม่ทั้งหมดอย่างละเอียดว่าใช่เชื้อสายพันธุ์แอฟริกาใต้หรือไม่ ที่สำคัญต้องคุมเข้มพื้นที่ทั้งสามอำเภอ และหามาตรการป้องกันการกระจายของเชื้อไปยังพื้นที่จังหวัดใกล้เคียงอย่างเร่งด่วนเช่นกัน นายเจษฎา จิตรัตน์ ผู้ว่าจังหวัดนราธิวาส ให้สัมภาษณ์ว่า ขณะนี้สั่งปิดพื้นที่ สาม อำเภอของจังหวัดนราธิวาสไปแล้ว คือ อำเภอตากใบ อำเภอบาเจาะ และอำเภอสุไหงปาดี ที่พบการระบาดเป็นคลัสเตอร์ในตำบลเกาะสะท้อน อำเภอตากใบ ดังนั้นจึงต้องมีมาตรการคุมเข้มการเดินทางเข้าออกของคนในพื้นที่ บังคับใช้กฎหมาย และเปิดเส้นทางสัญจรได้เพียงเส้นทางเดียวเพื่อง่ายในการตรวจคนเข้าออก ซึ่งจะเป็นเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องเท่านั้น ส่วนประชาชนที่หมู่บ้านที่ถูกปิดจะไม่อนุญาตให้เดินทางต้องกักตัวอยู่บ้าน สำหรับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แปดสิบ กว่ารายนั้น ตรวจพบเชื้อแอฟริกาใต้ รวมอยู่ด้วยกันจาก สาม ราย ขยับเพิ่มเป็นอีก แปด ราย ขณะนี้จังหวัดต้องประชุมร่วม สาม ฝ่าย คือฝ่ายสาธารณสุข ฝ่ายความมั่นคง และฝ่ายปกครอง เพื่อร่วมกันสร้างแผน ตากใบโมเดล เร่งป้องกันมิให้เกิดการลุกลามแพร่ระบาดไปยังพื้นที่อื่นๆ พร้อมเปิดมาตรการคัดกรองเชิงรุก หาตัวผู้ติดเชื้อแอฟริกาใต้อย่างเร่งด่วน การดำเนินการคัดกรองเชิงรุกเป็นหน้าที่หลักของสาธารณสุข นายวิเศษสิริธรโสพล นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด ดำเนินการเร่งเชิงรุกอย่างเต็มที่ในพื้นที่อำเภอตากใบ บาเจาะ และสุไหงปาดี ใช้กำลังเจ้าหน้าที่สาธารณสุข อสม ทำงานร่วมกันกับฝ่ายปกครอง กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน นายกองค์การบริหารตำบล นอกจากร่วมกันควบคุมพื้นที่ป้องกันการเข้าออกของประชาชนแล้ว ยังต้องดูแลความเดือดร้อนของประชาชนที่เหลือด้วยเช่นกันนายแพทย์วิเศษศิรินทร์โสพล นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเปิดเผยว่า ผู้ที่ติดเชื้อโควิดสายพันธุ์แอฟริกาใต้ ครั้งแรกตรวจพบเพียง สาม รายในพื้นที่ตำบลเกาะสะท้อน อำเภอตากใบ จากการสอบสวนโรคพบว่าผู้เป็นพาหะนำเชื้อเข้ามาเป็นหญิงชาวมาเลเซีย ลักลอบทางธรรมชาติ เพื่อมาหาสามี จากนั้นแพร่สู่สามีและลูก แต่ทั้งสามคนได้รับการรักษาตัวจนหายดีและกลับไปอยู่บ้านแล้ว แต่ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา ได้ตรวจพบเชื้อแอฟริกาใต้อีก แปด ราย จึงจำเป็นต้องคัดกรองตรวจเชิงรุกอย่างเร่งด่วนทันที ในส่วนของยอดติดเชื้อโควิดรายใหม่ มี แปดสิบสาม ราย ไม่รวมเชื้อแอฟริกาใต้ แปด ราย จุดอันตรายที่น่ากลัว คือยังมีผู้ลักลอบเข้าเมืองตามช่องทางธรรมชาติ อีกจำนวนไม่น้อยที่เล็ดลอดเข้ามาได้ ดังนั้นถ้ายังไม่ได้งัดมาตรการปิดล็อกพื้นที่ชายแดนให้ได้อย่างแท้จริงในช่วงนี้ เห็นบทเรียนจากในพื้นที่ตากใบที่มีเชื้อแอฟริกาใต้หลุดเข้ามาได้แล้ว หากเข้ามาอีกหลายคน จังหวัดภาคใต้จะบานปลายกลายเป็นเรื่องวิกฤตซ้อนวิกฤตเข้าไปใหญ่ ในเมื่อกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกำลังเจอเชื้ออังกฤษ เล่นงานทั้งติดเชื้อและเสียชีวิตรายวันยอดยังไม่ลด ก็ต้องช่วยกันสกัดอย่าให้เจ้าเชื้อแอฟริกาใต้แพร่ระบาดในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้เลยค่ะ